ไปต่อค่ะ ไปดูข้อที่สองเป็นอนุกรมในรูปของเศษส่วนค่ะหนึ่งส่วนห้า สี่ส่วนเจ็ด เก้าส่วนสิบสอง สิบหกส่วนสิบเก้า จำนวนถัดไปควรเป็นอะไร ข้อที่สองครูได้คำตอบครูคอมเมนต์มาเลยค่ะ ไปค่ะ ข้อที่สองนะคะคุณครูได้คำตอบกันมาอย่างรวดเร็ว ถ้าสมมุติคุณครูเจออนุกรมแบบเศษส่วนให้คุณครูแยกดูเศษแยกดูส่วนเลยนะคะครูติ๊กดูที่เศษก่อนนะคะหนึ่งกำลังสอง สองกำลังสอง สามกำลังสอง สี่กำลังสองค่ะ แสดงว่าตัวถัดไปก็คือห้ากำลังสอง ห้ากำลังสองได้ยี่สิบห้าค่ะนะคะต่อไปไปดูตัวส่วนค่ะอันแรกดูตัวเศษนะคะไปดูตัวส่วนค่ะ ห้าไปหาเจ็ดอ่ะคุณครูคะดูนะ ห้าบวกเจ็ดเท่ากับสิบสอง เจ็ดบวกสิบสองเท่ากับสิบเก้า สิบสองบวกสิบเก้าเท่ากับสามสิบเอ็ดแสดงว่าจำนวนถัดไปคือยี่สิบห้าส่วนสามสิบเอ็ดตอบช้อยข้อสองค่ะเห็นไหมคะได้คำตอบเรียบร้อยรูตอบกันเข้ามาถูกต้องด้วยนะคะสุดยอดจริงๆ ไปต่อค่ะคุณครูขาไปดูข้อที่สาม สอง สี่ สี่ เจ็ด หก สิบเอ็ด แปดจำนวนถัดไปเป็นอะไรครูได้คำตอบครูคอมเมนต์มาเลยค่ะในข้อที่สาม อ่าข้อที่สามคุณครูตอบกันเข้ามาแล้วนะคะเรามาดูกันค่ะข้อที่สามเอ๊ะเป็นยังไงนะคะ คุณครูขามาค่ะสองมาเห็นไหมคะตัวเลขมันเกินห้าตัวถ้าตัวเลขเกินห้าตัวแสดงว่ามันจะต้องเป็นอนุกรมหลายชุดที่ซ้อนกันอยู่ไม่ใช่อนุกรมชุดเดียวแน่นอนนะคะสองไปสี่ สี่ไปหก หกไปแปด สอง สี่ หก แปดต่อไปสิบแต่ไม่ใช่จำนวนที่เราต้องการถูกไหมดังนั้นคุณครูขาต่อไปค่ะ สี่ไปเจ็ดบวกสาม เจ็ดไปสิบเอ็ดบวกสี่แสดงว่าจำนวนถัดไปต้องบวกห้า สิบเอ็ดบวกห้าได้สิบหกตอบช้อยข้อหนึ่งค่ะคุณครูตอบกันเข้ามาถูกต้องนะคะสุดยอดนะคะไปต่อค่ะคุณครูขาไปดูในข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่ครูได้คำตอบครูคอมเมนต์มาเลยค่ะ อ่าโอเคนะคะในข้อที่สี่ค่ะมาดูนะคะ คุณครูดูนะคะสามไปห้า ไปเจ็ดนะคะไปเก้าต่อไปต้องเป็นสิบเอ็ดแต่ไม่ใช่จำนวนที่เราต้องการเหมือนเดิมนะคะต่อไปเห็นไหมคะถ้าเมื่อไหร่ตัวเลขเกินห้าตัวมันจะเป็นอนุกรมที่มากกว่าหนึ่งอนุกรมซ้อนกันค่ะนะคะ ไปต่อค่ะ ต่อไปนะคะห้า สี่ไปห้าบวกหนึ่ง ห้าไปเก้าบวกสี่ เก้าไปสิบแปดบวกเก้านะคะคุณครูเห็นอะไรไหมคะหนึ่งก็คือหนึ่งกำลังสอง สองกำลังสอง สามกำลังสองแสดงว่าจำนวนถัดไปต้องเป็นสี่กำลังสองก็คือสิบหก แปดบวกสิบ สิบแปดบวกสิบหกได้สามสิบสี่ตอบช้อยข้อสี่คุณครูตอบกันเข้ามาถูกต้องนะคะสุดยอดจริงๆนะคะ ไปต่อค่ะคุณครูขา ไปดูในข้อที่ห้า ข้อที่ห้า สามลบสอง แปดลบเจ็ด สิบสามลบสิบสอง สิบแปดจำนวนถัดไปควรเป็นอะไร ได้คำตอบคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยค่ะ อ่าสำหรับข้อที่ห้านะคะคุณครูตอบกันเข้ามาได้เลยนะคะ คุณครูได้ยินเสียงพัดลมไหมคะคุณครูตอบกันเข้ามาถูกต้องนะคะสุดยอดจริงๆนะคะ โอเคไม่ค่อยได้ยินแสดงว่าไมค์เก็บเสียงดีมากไม่ดูดเสียงข้างนอกนะคะโอเคค่ะ ต่อไปนะคะมาดูข้อที่ห้าคุณครูตอบกันเข้ามาใส่เลขข้อด้วยนะคะครูติ๊กจะได้รู้ว่าคุณครูกำลังตอบข้อไหนอยู่ ข้อที่ห้าค่ะเราค่อยๆดูนะคะคุณครูขาตัวเลขเยอะตัวเลขเยอะแสดงว่ามันเป็นอนุกรมหลายชั้นมันเป็นอนุกรมหลายอนุกรมที่ซ้อนกันอยู่อนุกรมหลายชุดที่ซ้อนกันอยู่นะคะเรามาดูค่ะสอง ไปลบเจ็ดแสดงว่าสองลบห้าได้ลบเจ็ดลบเจ็ดลบห้าได้ลบสิบสองลบสิบสองอ้าวเป็นจำนวนที่เราต้องการพอดีเลยค่ะลบห้าลบสิบสองลบห้าได้ลบสิบเจ็ดตอบช้อยข้อหนึ่งค่ะแปงแปงแปงถูกต้องสุดยอดมากนะคะส่วนอนุกรมอีกตัวหนึ่งก็นี่ค่ะก็คือพวกนี้นะเป็นอนุกรมสองชุดที่ซ้อนกันอยู่เพิ่มทีละห้าเช่นเดียวกันสีน้ำเงินบวกห้าสีแดงลบห้านะคะ โอเคนะนะคะก็จะได้คำตอบเรียบร้อยเป็นอนุกรมสองชุดที่ซ้อนกันอยู่นะคะ ไปต่อค่ะไปดูในข้อที่หก
ใครที่อยากดูเพิ่มเติมนะครับ ดูใน YouTube เพิ่มได้นะครับ หรือใครอยากสมัครคอร์สติวก็ได้นะครับ คอร์สติวที่เป็นคอร์สคณิตศาสตร์อย่างเดียวก็มีนะครับ เป็นเอกสารโหลดฟรีตลอดชีพ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อันนี้เป็นในกลุ่มออนไลน์นะครับ หรือถ้าใครอยากติวทุกวิชาเลย จะสอบอปท สอบสพท สอบกศน สอบกพ มีติวทุกวิชาเลย วิทยากรตามนี้เลยครับ อัดแน่นอย่างนี้เลยนะครับ เนาะนี่คือคอร์สติวออนไลน์ที่มีนะครับสำหรับวันนี้ ใครที่อยู่ในกลุ่มลับนะครับ ไม่ต้องปิดนะครับ กลุ่มลับเราติวกันต่อนะครับนะสำหรับวันนี้คนที่ อยู่ในเพจต่างๆนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ อาจารย์แก๊ปขอยัดลาไปก่อน เดี๋ยวเราต้องไปติวในกลุ่มลับต่อนะครับ คนที่อยู่ในกลุ่มลับอยู่แล้ว เปิดค้างไว้เลยครับนะ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ